ว่างั้นน่ะ เลวทั้งคู่
อืม เลวทั้งคู่
เออ เพราะฉะนั้นถ้าไปอยู่ในข้างใดก็ตามก็ถือว่าไปด้วยกันหมด พระเจ้าบอกว่ากินด้วยกัน กินกินถ้าจะเป็นอะไรที่ไม่ดีก็ถือว่าเป็นผู้บริโภคด้วยกัน
อืมตัวเองดี
เพราะการทะเลาะกันเป็นอย่างนั้น
จำไว้นะเลวทั้งคู่
ฉะนั้นแล้วถ้าประเทศเราจะก้าวข้าม
ไม่ เชื่อ
การแบ่งแยกไปสู่ความสมานฉันท์ได้ อาศัยสติอย่างสมเด็จสังฆราชท่านว่า กลับมาพิจารณาตัวเองให้มากๆ
เราจะ จะไม่เลวทั้งคู่
ทุกคนต้องย้อนกลับมาแก้ไข ในตัวเองให้เยอะๆ บางคนทำบุญคุณงามความดีมาตลอด แต่บางทีชีวิตเจอแต่เรื่องร้ายเข้ามาแทรกในภาวะที่ไม่เป็นไปตามความปรารถนา ก็บางทีก็ท้อแท้อ่อนแอในจิตในใจเหมือนกันใช่ไหมล่ะเอ๊ะทำไม เราต้องได้รับชะตากรรมอย่างนี้ ทั้งๆที่เราก็ทำดีมา แต่หลักปัญญาจะสอนเราหลักสติจะสอนเราให้เราได้เข้าใจว่าขนาดเราทำดีทำสิ่งที่เป็นบุญกุศล เรายังได้เจอขนาดนี้แล้วถ้าเราไม่ทำดีมันจะขนาดไหน ก็จะทำให้เรามีกำลังใจในการทำดีเพิ่มมากขึ้นว่าความดีไม่ใช่เรื่องเสียหายแต่สิ่งที่มันจะเกิดมันต้องมาจากเหตุปัจจัย ที่ เป็นสิ่งที่เกี่ยวโยงกับเราในสิ่งที่เราเคยทำมาแต่ปางก่อนแน่นอน หากเป็นเช่นนั้นแล้ว นั่นก็เท่ากับเป็นเครื่องยืนยันตายตัวแล้วว่าทุกคนต้องเป็นไปตามการกระทำของตนคือรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองกระทำลงไปในขณะที่เป็นอยู่ในชีวิตปัจจุบันเนี่ย เราต้องทำสิ่งที่เป็นกุศลธรรมอกุศลธรรมพยากตธรรมแต่ถ้าเรามีสติอยู่ในกายในฐานกาย ในฐานเวทนาในฐานจิตแล้วก็ ในธรรม ในชีวิตของเราเนี่ย พระเจ้าก็จึงสรุปฐานทั้งสี่นี้ไว้ว่ากายมีสักแต่ว่าให้รู้ เวทนาก็มีสักแต่ว่าให้รู้ จิตก็มีสักแต่ว่าให้รู้ ธรรมก็มีสักแต่ว่าให้รู้ เมื่อกายเวทนาจิตธรรมมีสักแต่ว่าให้รู้ เราก็ไม่ทำไปเกินกว่าที่เราจะต้องไปรู้เราก็ต้องรู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมตามที่มันเป็น เท่านั้นเอง เพราะเขาเกิดขึ้นมาให้เราได้รู้รู้จักว่านี่กายนะนี่คือการยืนการเดินการนั่งการนอนนะนี่คือลมหายใจนะนี่คือธาตุสี่นะนี่คือสิ่งที่มัน เป็นของปฏิกูลน่าเกลียดนะในกายของเรานี้เนี่ย